ว้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ <laughs> กลับมาในเกม Seven Knight สักทีนะ หลังจาก ออกทะเลไปไกล <laughs> คลิปที่แล้วก็ออกทะเลนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าอะไรครับ เนื้อหามัน ไม่ค่อยได้ลงในเกมสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะพูดถึงกิลเนาะคราวนี้ก็ มันก็ไม่ได้พูดถึงเกมนี้อยู่ดีป่าวะ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ แพทใหม่มันเข้ามาใช่ไหม ตอนแรกว่าจะไม่เปิดด้วย <laughs> สุดท้ายคันมือก็เลยต้องเปิดนะ ก็จะเปิดกล่อง Gem กล่องประดับนะครับผม ตอนแรกว่าจะไม่เปิดแล้วเชียว ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่า ได้6ดาวประมาณ3เม็ดนะครับ เราจะเลิก หรืออะไรดี เปิด 40เขาเรียกว่าอะไร เปิดประมาณนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้นับนะ เปิดประมาณ ถ้าเปิด40มันจะเท่าไหร่ เฮ้ย เปิด40เลยเหรอ ถ้า10อันนี้200โอ้ ถ้าเปิด40อัน800อ๋อ น่าจะประมาณนั้น ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่มีเป้าหมายใดๆทั้งสิ้นนะ แบบอยากเปิด โอเคนะ เริ่มเลยละกัน เอ๊ะ แล้วถ้าเปิดต่อไป มันจะถูกลงป่ะ เฮ้ย ว่ะ ไม่น่าจะถูกนะ ลองดู หรือว่าถูก <laughs> ผมไม่ได้เคลียร์ช่องไงเรื่องของเรื่อง ช่างมันลองไปแล้วกัน โอเค แรกเลย อื้อสาม อ๋อ เอ้า โอ้โห เปิดต่อไม่ได้ด้วย ต้องกดอย่างนี้เหรอ ตายแล้ว 4มา 3โอเค ผมจะเปิดเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้แบบอันที่แบบ5ดาวแล้วจะหยุดกึกนึงแล้วกันนะ เหมือนไม่ค่อยลุ้นเลยเนาะ <laughs> ยอมรับชะตากรรมครับผม โอเค โอ้ อ่าฮะ โอ้ เฮ้ย <laughs> รู้สึกเจ็บหนัก 4ดาว โห แต่เมื่อกี้4ดาวก็เป็นแบบบล็อกนะ โจมตีจุดอ่อน ยังถือว่าโอเคอยู่ เอ๊ะ ทำไมช่องผมไม่เต็ม <laughs> ช่องผมมันเต็มเท่าไหร่ โอเค เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไป จัดการอะไรนิดนึง โห แล้วยังไม่รู้เลยว่าจะอะไรยังไงเนี่ย แล้วจะจัดการยังไง ว่าแต่ของมันอยู่ช่องไหนวะ <laughs> จัดการอุปกรณ์ แล้วมันเรียงยังไงอะต้องออกก่อนไหม โอเค ไหนดูสิ4ดาวมีอะไรบ้างโจมตีจุดอ่อนเพิ่มบล็อก เพิ่มบล็อกเหรอ เพิ่มบล็อกเดี๋ยวอัปเกรดนะ มีจุดอ่อน2อัน เพิ่มตอบโต้โอ้แล้วก็ จบมีแค่นี้เองเหรอ ปวดใจ <laughs> ยังไงดีอะ ถ้าตีบวกแล้วมันจะเป็นยังไง ลองดูไหม ลองตีเลยละกันคือผมยังไม่ค่อยรู้อะไรด้วย เอาเพิ่มบล็อกละกันเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้บล็อกนะ เอา3อัน3เขาเรียกอะไร3ดาวเนี่ยมาตี ได้เท่าไหร่ โอ้40 40เองเหรอใช้กี่อันวะเนี่ย4 5 20อ๋อ โหใช้เยอะเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร ลองดูสักอันหนึ่ง <laughs> ยอมเสี่ยงนะครับซึ่งอันที่ตีขึ้นก็คือจะเป็น โจมตีจุดอ่อนนะ เน้นจุดอ่อนเป็นหลักเพราะว่า จุดอ่อนเนี่ยผมใช้อันเดียวตอนนี้นะ <laughs> ตอนอื่นยังไม่รู้ โจมตีจุดอ่อนไป โอเค หินแดง อ๋อยังมีอยู่ โอ้ เสียเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่แบบโอ้โห ใจหนักใช้ได้เลยเพิ่มบล็อกไม่ใช้อะ ตอบโต้เพิ่มบล็อกเพิ่มบล็อก โอ้ย คือจริงๆผมจะเป็นคนคำนวณอะไรมากกว่า ที่เห็นนะครับ สีเขียวไม่ได้แล้วอะ แต่ว่าอันนี้คือรีบไงสีแดงไหม เพิ่มคีย์เหรอ คือจริงๆแล้วมันควรจะแบบว่าเหลืออะไรแล้วแบบมีอะไรก็ใส่ไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวทำไงให้ได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้ ปึ๊บ โอเค แล้วเดี๋ยวผมไปเปิดใหม่อีกสักนิดนึงก่อนแล้วกัน เอ๊ะเมื่อกี้เราหย่อนไปแค่5เปิดได้อีก7 <laughs> เนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับคือผมเป็นคนทำอะไรแบบอย่างเงี้ยมันจะดูแบบวกไปวนมาเว้ย <laughs> ลังเลไงคือเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยเราก็มั่วๆไป ประเดิม เปิดต่อจนกว่าจะเต็มแล้วกัน ไป จัดไป แล้วไหนตอนแรกวางแผนไว้ให้ได้6ดาวไหนว่า6 โอ้ 5 ดาวยังไม่โผล่เลยด้วยซ้ำเนี่ยนะ ตายแล้ว เต็มอีกแล้ว โอ้คิดว่ามันจะได้ง่ายแล้วเนี่ย รู้สึกแบบละอายว่าเอ้ยตอนแรกเราเผลอพูดอะไรไป <laughs> ตอนแรกเราเผลอพูดอะไรไป เรา gem ที่อัพก็อัพเป็น gem เขียวเลยนะก็ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้อะไรเลยครับ <laughs> มาแบบมั่วๆตัวๆเลย ป้องกัน damage โอกาสสีแดงสีเขียว เอ้ยแล้วผมจะใส่อะไรดีอะ เพิ่มบล็อกไป โจมตีคีโจมตีจุดอ่อน อีกนิดนึงเพิ่มราคาคีเพิ่ม damage โอ้ damage ได้ damage มาด้วยนะ โจมตีจุดอ่อนสีเขียว อีกนิดนึงเอ้ยเกือบล้ำเส้น อะไรอีกดีอีกอันเดียว สุ่มแล้วกัน สุ่มตรงไหนเนี่ย โจมตีของ damage ใจเย็นๆนะครับผมก็รีบอยู่เหมือนกัน ตอบโต้โอ้ โอกาสตอบโต้ อ่ะเรามีตอบโต้สีฟ้าแล้วใช่ไหม โอเค ขึ้นเลย ลองอัพดูสักอันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คืออะไรเขียว บล็อก 12% หนึ่งขั้นปุ๊บ อ๋อ โจมตีจุดอ่อนเป็น15ก็โอเคนะ ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่งถ้าไอ้สีเขียวอันนี้ไม่เป็นจุดอ่อนอยู่แล้ว โอ้ยอ๋อแล้วอันนี้ก็จุดอ่อน ตายแล้ว ผมเข้าใจแล้วว่าที่เขาบอกมีอะไรก็ใส่ใส่ไป มันเป็นยังไง โอ้ นี่มันก็จะทะลุเป้าอยู่แล้วเราก็ยัง เอ้ยเดี๋ยวผิด สติเริ่มเลอะเลือนนะครับ แต่เมื่อกี้ผมผสมไปแค่5 อันเองนะ โอ้สงสัยจะไม่ได้แล้วล่ะพอใจ6 ลง 6 ดาวช่างมันก่อนนะครับ โอเคครับ จบดีกว่าครับ ขอเหลือไว้เท่านี้แล้วกันนะ <laughs> โอ้ก็ เปิดรอบแรกก็คงพวกเศษๆก็ให้ตัวที่ เอ้ย ตัวที่เรามีใส่ๆไปแล้วครับ มีอะไรก็ใส่ๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อย ไป อะไรอะ พูดไม่ถูก เอา ยับเยิน ไปดีกว่าครับ ขอเวลาไปนั่งทำใจสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้มี800ป่าวะ 3,800 หายไป700แทบไม่ได้อะไรเลย จริงๆมันก็ได้อะนะ แต่ว่ามัน ระวังสูงไป <laughs> มันก็เลยได้ไม่ดีเท่าที่ควร โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมเนอะ